ครับวันนี้นะครับวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ วันอังคารนะครับ ตอนนี้เนี่ยระดับน้ำในบ้านก็สูงขึ้นเยอะเลยนะครับเห็นตอนนี้ขึ้นมาอีกประมาณคืบหนึ่งได้นะครับ อันนี้คือบ้านหลังที่สองบ้านใหม่นะครับ ที่พื้นบุปาเก้ เมื่อกี้เนี่ยเอ่อขอความช่วยเหลือเอ่อขอแรงจากทหารนะครับ ให้มาช่วยยกตู้ ขึ้นไว้เอ่อเหนืออีกหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ตู้เย็นที่เมื่อกี้เอ่อเดิมวางอยู่บนเครื่องซักผ้าก็ยกขึ้นชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะดูขั้นตอนต่อไปอ่าเมื่อกี้ป้าถอดหัวจักรขึ้นไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนี่ยมาหนุนอีกทีนึงนะครับขา เอ่อ แต่บ้านนู้นเนี่ยอีกบ้านหนึ่งบ้านข้างหน้าที่เป็นร้านขายของเนี่ย ตอนนี้เอ่อ น้ำท่วมถึงระดับเอวแล้ว เพราะว่าตรงนู้นเตี้ยกว่าด้วย เดี๋ยวก็ต้องไปขนของ ที่สูงขึ้นที่เมื่อวานขนขึ้นมาระดับหนึ่งขึ้นไปไว้ชั้นสองเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ถ้าขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งนี่คืออาจจะต้อง ไปอยู่ที่อื่นก่อนแล้วชั่วคราวเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจต้องตัดน้ำตัดไฟ ไฟเนี่ยต้องตัดแน่นอน เพราะว่าแม้เราจะ อ่า สับคัดเอาแค่บ้านเดียว แต่บ้านอื่นไม่สับเนี่ยถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ไปด้วยกันหมดนะครับ ก็จึงขออยากให้คนที่บ้านน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยถ้าทางรัฐบาลเขาไม่ตัดไฟในเขตนั้นก็ขอให้ช่วยกันตัดไฟเพื่อตัวเองและส่วนรวมด้วยนะครับ
รางใหม่เลยนะ เออเปลี่ยนรางใหม่